ครับผมก็ขอสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับฟิลขอเรียกอาจารย์ในที่นี้ว่าพี่ๆแล้วกันเนาะจะได้แบบเข้าถึงกันง่าย
แนะนำตัว
<laughs> ครับผมฟิลครับ มุกฟิลหรือว่าเจ้าของเพจ With Me ถ้าใครยังไม่เคยเห็นเพจ With Me อะไรเงี้ยเดี๋ยว ลองสแกน QR code เข้าไปดูใน ตัวเพจก่อนก็ได้ฮะ
ไลค์ด้วยนะครับกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ดูเฉยๆไม่ได้ โอเคครับ
ก็ งานหลักๆของฟิวก็จะเป็นทำพวกรีวิว create content นะครับ แล้วก็ อีกหน้าหนึ่งของฟิวก็คือทำ production house นะครับ ซึ่งฟิวก็เป็นคนคุมกล้องมุมภาพอะไรเงี้ยอยู่ในทีมนี่ก็คือ เพื่อนๆของฟิว <laughs> ที่ทำ production house ด้วยกัน นะครับ
นี้เราจะคุยเรื่องอะไร
แล้วก็วันนี้เป็น TikTok เพื่อการเรียนการสอนนะใช่ไหมก็เป็น
ดอกเลย
ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าในทุกวันนี้ครับ เรา เล่นมือถือเนาะแล้วก็เราถ่ายฟีดเราก็จะเห็นเสพคอนเมื่อก่อนนะเราจะเสพคอนเทนต์ที่เป็นการอ่าน เนาะก่อนที่เราจะมีมือถือเนี่ยเราจะเสพการอ่านรูปภาพหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้มือถือเรามัน เข้าถึงได้ง่ายมากเลยแล้วก็ คอนเทนต์รูปแบบที่เป็นวิดีโออย่างเงี้ยมันเป็นการเสพที่ง่ายมากแล้วก็ทุกคนแบบฟิลเชื่อว่าทุกคน spend time กับการทำคอนเทนต์การดูคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอเนี่ยไวมากเลยแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บสักพักหนึ่งส่งต่อส่งต่อส่งต่อ ไม่ว่าจะเป็นในช่องแชทหรือว่าใน LINE เราสามารถแบบแชร์แล้วก็ มันสามารถแชร์ออกไปได้รวดเร็วแล้วก็ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากๆ ถ้าพูดถึงว่า TikTok หรือว่าคอนเทนต์ ออนไลน์เนี่ยเป็นรูปแบบไหน รูปไม่ขึ้นครับ วิดีโอรูปแบบ TikTok หรือว่า ถ้าเราเข้าใจก็คือมันจะเป็นวิดีโอสั้นๆครับที่สามารถเข้าถึงได้ กลุ่มคนเนี่ยได้กว้างมากๆเลยนะครับตั้งแต่ เริ่มเล่นมือถือเป็นอ่ะเราเริ่มเล่นมือถือเป็นก็คือทุกวันนี้เราเห็นว่าแบบเด็กหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ดู TikTok แบบเยอะมากนะครับแล้วก็จะไปจนถึงแบบคนสูงอายุเลยที่เราสามารถกดแชร์กดอะไรเงี้ยส่งต่อได้ ไวมากๆแล้วก็คน ฐานของคนที่เสพคอนเทนต์กลุ่มนี้ครับคือกว้างมากๆตั้งแต่เด็กไปจนถึงแบบ โอ้จนกว่าเขาจะเล่นมือถือแบบ ไม่ได้เลยประมาณนี้ครับ วันนี้ก็เลยเป็นคอนเทนต์เป็นหัวข้อที่เราจะทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปแทรกอยู่ใน สิ่งที่เขาสามารถเสพตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ TikToker เนาะอันนี้ฟิลส่วนใหญ่จะยกมาก็คือเป็น TikToker คนทำคอนเทนต์วิดีโอสั้นๆ ที่อยู่ในสายการเรียนการสอน ขอไปครับ ก็เป็นสายการเรียนการสอนนะครับ เช่นปามาร์ค Ideal Physics หรือว่าพี่วิน i Win Math นะครับ มีใครเคยดูของ ตัวอย่างเราทั้งสองท่านนี้ไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกก่อนคือของปามาร์ค Ideal Physics นะครับ ก็คือทุกวันนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราเวลาจะศึกษาหรือว่าหาความรู้อะไรเนี่ย การทำการไม่ว่าจะเป็นแบบเช่นฟิสิกส์หรือว่าเป็นพวก อะไรอะวิชาที่เราเรียนสายวิทยาศาสตร์เนี้ย เรา แค่เรียนในช่วงในห้องเรียนอะเราก็ บางทีก็ถ้าอย่างฟิลเองเนี่ยครับฟิลก็หลับแล้วไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจอะไรยากอะไรเงี้ยแต่พอมาดูของ เป็นพวก ใน TikTok อะไรเงี้ยมัน เขาสามารถย่อเนื้อหา อาจจะในชีวิตจริงเราอาจจะเรียนแบบเป็นหลายชั่วโมงเลยแต่เขามาพูดจบในแค่ ไม่กี่วิไม่กี่นาทีอะไรเงี้ยครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของอย่างไฟฟ้าสถิตสมมุติเราเรียนในหนังสือเล่มนึงเนาะเราอาจจะเรียนแบบ2ชั่วโมง3ชั่วโมงแต่นี่คือ เขาพูดได้แบบ อันนี้เดี๋ยวลองตัวอย่างของปามาร์ค Ideal Physics ก็ได้ครับ
ไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันเกิดจากการอะไรได้บ้าง ตัวเราวัตถุจะเกิดประจุไฟฟ้าได้หนึ่งก็การขัดสี การสัมผัส หรือการเหนี่ยวนำทีนี้เวลาเราเดินเนี่ยมันเสียดสี เสียดสีกับอากาศเสียดสีกับอะไรก็ตามแต่มันก็จะเกิดประจุไฟฟ้าค้างอยู่ แม้กระทั่งกับในโรงงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยพนักงานทุกคนเนี่ยต้องมีสายดินต่อจากตัวเขาลงพื้นนะเวลามือเขาประกอบเนี่ยมือเขามีไฟฟ้าสถิตไปฝังอยู่ในวงจรเนี่ยช็อตเลยนะเพราะฉะนั้นพนักงานทุกคนต้องมีสายดินติดตัวประจุที่เกินก็จะไหลลงไปสู่ดินไม่ไปอยู่ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างในโลกนี้อธิบายได้ด้วยฟิสิกส์
ในคลิปก็จะประมาณ37วิเราก็จะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคอนเทนต์ที่เป็น โซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยครับคือมันอยู่ในอินเทอร์เน็ตเราดูรอบแรกยังไม่เข้าใจเราสามารถย้อนมาดูได้ย้อนมาดูได้ย้อนมาดูได้หรือว่าเอ้ยเรามีเพื่อนที่ ในวิชาการเรียนการสอนเงี้ยเพื่อนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้แล้วเราจำได้ว่าเราเคยดูนี้ เราสามารถ forward และส่งต่อ ให้ได้มันจะเกิดการแชร์ได้ง่ายขึ้น
อยากแนะนำให้ทุกคนมา
ในนี้ฟิวเชื่อว่ามีแบบเป็นอาจารย์ประจำวิชาหรือว่าเป็น บุคลากรที่แบบมีสายงานของตัวเองอยู่แล้ว ฟิวเลยแบบอยากให้ลองดูว่าเอ้ยเราจะเอาสิ่งที่เรียนรู้จากวันนี้ครับที่ฟิวเรียกว่าเอามาแชร์ดีกว่าเนาะ ฟิวเอามาแชร์วันนี้ไปสามารถ ทำหรือว่าประยุกต์กับสิ่งที่เอง ทำงานอยู่ในทุกวันนี้ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นของพี่วินไอวินแมท มีอาจารย์ท่านไหนเป็นอาจารย์สายคณิตไหมครับ <laughs> วันนี้มีอาจารย์หรือว่าเป็นพี่ๆจากที่ไหนกันบ้างฮะ เป็นอาจารย์ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
อันนี้การแก้สมการนะ อีกหนึ่งเรื่องพื้นฐานสำคัญเลยที่ไม่ว่าใครก็ต้องทำให้แม่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละประเภทของคำถามเนี่ยมี concept ในการแก้ยังไงสำหรับการแก้สมการนะ ต้องเข้าใจวิธีการย้ายข้างก่อนเลย เวลาเราจะย้ายข้างตัวเลขนะจำไว้ว่าจะใช้เครื่องหมายตรงข้ามเสมอ อย่างกรณีข้อแรก ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราต้องการย้ายไปอีกฝั่ง เราจะต้องใช้เครื่องหมายตรงข้ามกับการลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากลบ7ที่อยู่ฝั่งซ้ายของสมการพอเอาไปฝั่งขวาปุ๊บจะสลับกลายเป็นบวก7ทีนี้เราจะได้อะไรออกมา ตัวที่เราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเนี่ย 3x เนี่ยให้ลอกอยู่ฝั่งเดิมไปก่อน อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยลบ16ก็ไม่ได้ทำอะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นให้เขียนไปก่อน ตัวที่เปลี่ยนตัวเดียวคือลบ7ต้องเปลี่ยนเป็นบวก7เพราะเราย้ายข้างเขาจากซ้ายไปขวา ทุกครั้งย้ายข้างใช้เครื่องหมายตรงข้าม แสดงว่าลบ16บวก7ยุบออกมาเท่าไหร่ ให้เขียนไว้ อันนี้คิดเลขปกติเลยนะลบ16บวก7เนี่ยจะเหลือลบ9หลังจากนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้กัน เวลาเรามีเลข3เขียนอยู่ข้างหน้า x เวลาตัวเลขกับตัวแปรเขียนติดกันนะ มันคือการคูณกัน แต่มันจะไม่โชว์เครื่องหมายเรา เพราะฉะนั้นถ้า3มันกำลังคูณกับ x อยู่ วิธีการย้ายไปอีกฝั่งก็คือตรงข้ามกับการคูณ นั่นจึงเป็นการหารนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่างตรงนี้เนี่ยเราจะได้ออกมาว่า x เท่ากับลบ9หาร3ลบ9หาร3ก็คือลบ9ส่วน3เนาะคิดเลขออกมาตรงนี้ตอบเป็นลบ3ได้เลย นี่คือข้อแรก ข้อต่อมาเวลาเจอประเภทของสมการที่มันมี x ทั้งสองฝั่ง แนะนำว่าให้ย้าย x ไปอยู่ฝั่งเดียวกันก่อน เพราะฉะนั้น
นี่คือเขาทำหลายโจทย์เนาะมันก็เลยแบบจะอยู่ประมาณ5นาที6นาทีแต่พอโจทย์เดียวเนี่ยเรา ดูแล้วก็ จะอยู่ประมาณ นาทีครึ่งนะครับซึ่งในพอถ้าเราสอนในห้องเรียนเนี่ยอาจจะต้องอธิบาย จนเยอะเนี่ยพอเราดูปุ๊บ ทำประมาณนี้ประมาณนี้เราก็เอาไปต่อยอดหรือว่าเราสามารถส่งต่อแล้วทุกคนก็สามารถนำในส่วนนี้ครับไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้มันเลยเป็นเกิดการเรียนรู้ที่ไวแล้วก็ เด็กก็เลยแบบ เขาเรียนตอนไหนก็ได้เนาะเขาอาจจะกลับไปบ้านแล้วแบบเรื่องนี้ไม่เข้าใจ3-4 ทุ่มเขาก็ ใช่เจนแบบ เด็กรุ่นใหม่ไม่เอาไม่อยากใช้คำนี้เลยก็คือแต่เป็นเด็กสมัยนี้ครับเขาก็สามารถที่จะ เรียนรู้ตอนไหนก็ได้ นะครับ โอเคครับมาถึงขั้นตอนที่ เรียกว่าเป็นก่อนที่เราจะเริ่มนำพวกคลิปสั้นเนี่ยมาประยุกต์กับสิ่งที่เราสอนหรือว่าสิ่งที่เราทำงานอยู่ก็คือจะมี ในนี้จะเป็นการผลิตคอนเทนต์ที่เป็นรูปแบบของวิดีโอนะครับ ก็คือมันจะมีอยู่4ขั้นตอนใหญ่ๆเลยคือเตรียมเนื้อหาถ่ายทำตัดต่อแล้วก็ publish หรือว่าเผยแพร่ไปให้คนได้เสพในสิ่งที่เรา ผลิตขึ้นมานะครับ การเตรียมเนื้อหา มี หลักๆย่อยออกมาได้ก็คือกำหนดเป้าหมายทำความรู้จักกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับแล้วก็การเลือกใช้เทคนิคที่เราจะนำเสนอออกมา การถ่ายทำก็คือมีมุมกล้องหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ใน คลาสนี้จะเป็นเพื่อการเรียนการสอนส่วนใหญ่ภาพในการเรียนการสอนเขาจะใช้เป็นมุมที่ still นะครับในภาษาภาพเรียกว่า still ก็คือการตั้งกล้องนิ่งๆการตัดต่อเราจะใช้แอปพลิเคชันนะครับนอกเหนือ CapCut นะวันนี้เราจะใช้ CapCut กัน การตัดต่อ นอกเหนือจากที่เรามีหน้าตาของเราที่อาจจะต้องไปนั่งอธิบายหรือว่าเป็นวิธีการทำเหมือนพี่วินไอวินแมทเมื่อกี้นะครับเราก็จะมีการใช้ insert เพื่ออธิบายภาพประกอบให้คนเข้าใจมากยิ่งขึ้นหรือว่าถ้าเรามีตัววิดีโอเป็นพื้นหลังแล้วเราอยากจะลบ background สมมุติว่ากล้องถ่ายฟิลอย่างนี้แล้วเราอยากจะนำตัวเราเข้าไปอยู่ใน วิดีโอด้วยโดยที่ไม่ต้องมี background รบกวนเราจะทำยังไงนะครับแล้วก็ การ publish หรือว่าเผยแพร่ ตัววิดีโอไปเนี่ยมันจะมี trick เล็กๆน้อยๆที่บางทีเราอาจจะลืมแล้วมองข้ามไปในการเลือกที่ publish ครับผม ซึ่ง สิ่งพวกนี้คือ ในหนึ่งคอนเทนต์หรือว่าวิดีโอของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือ ถ้าเราเป็นคอนเทนต์ที่ผ่านการ เตรียมเนื้อหาหรือว่าอะไรเงี้ยมาก่อนอ่ะมันจะทำให้คอนเทนต์ที่ออกไปอ่ะมีคุณภาพที่ดีขึ้น ครับข้อแรกคือการกำหนดเป้าหมายหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย เราต้องกำหนดก่อนว่า สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราอยากให้ ตัวคอนเทนต์เนี่ยออกมาเพื่อ โดนใจหรือว่าโดนคนที่ เสพเนี่ยรูปแบบไหนแล้วมันจะเกิด feedback ยังไงกับเรานะครับก็คือ 1. ทำให้เป็นที่รู้จัก ทำให้เกิดฐานข้อมูลหรือว่าทำให้เกิดยอดขาย ซึ่ง ในที่นี้มีเป็นอาจารย์เนาะ ทำให้เกิดเป็นที่รู้จักคือฉันหรือว่าเราเนี่ยเป็นอาจารย์หรือว่าเป็น expert ทางด้านนี้เราก็หยิบในสิ่งที่เรา รู้และเข้าใจ ออกมาอธิบายพอเราหยิบเรื่องสิ่งที่เรารู้เราเข้าใจออกมาอธิบายเนี่ยมันก็จะเกิดทำให้เป็นฐานข้อมูลเช่นสมมุติถ้าผม ได้เสพ คณิตของพี่วินเมื่อกี้นะครับ เรางงเลขเรื่องนี้เราลงคณิตศาสตร์เรื่องนี้ เราเสพคอนเทนต์ของใครอยู่ล่ะ พี่วินไอวินแมทก็จะขึ้นมาในอันดับหนึ่ง ที่เรานึกถึงนะครับ ก็เลยเป็นฐานข้อมูล ว่าเฮ้ยถ้าฉัน มีความสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจในคณิตศาสตร์ อ่ะลองไปดูนี่ซิเขาเคยทำคลิปไว้ไหม ครับผมแล้วก็ทำให้เกิดยอดขาย จะเกิดยอดขายได้ยังไงเราจะสามารถทำเงินจากใน part ที่เป็นวิดีโอนี้ของเราได้ยังไงนะครับก็คือพี่วินไอวินแมทเปิดสอนคณิตศาสตร์ด้วย อย่างเงี้ยฮะพอ ถ้าอย่างใน channel หรือว่าในช่องของพี่วินเนี่ยก็จะมี part ที่ บอกเลยว่าเราขายนะ แต่ทุกคนอาจจะยังไม่ต้องสมัครของเราก็ได้ ดูของเราไปก่อนแต่ถ้าสมมุติอยากเรียนรู้หรือว่าอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดยอดขายขึ้นได้นะครับ ซึ่งเราเนี่ย เวลาทำคอนเทนต์นะครับเราก็จะทำให้พอเป็นทุกคนเป็นที่รู้จักเนี่ยเกิดฐานข้อมูลจริงๆเราโฟกัสแค่2อย่างนี้ก็เพียงพอเพราะว่าบางทีเราทำไปเราอาจจะยังไม่ได้อยากให้มันเกิดแบบยอดขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แค่เป็นที่รู้จัก เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ตามมาครับ นี่คือตัวอย่างของรูปแบบคอนเทนต์ที่เราสามารถ เลือกผลิตออกมาได้ก็คือให้ความรู้ถ้าอย่างเมื่อกี้ก็คืออย่างของป่ามัก Ideal Physics ที่พูดถึงไฟฟ้าสถิตเนี่ยคือการให้ความรู้นะครับ ช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหา คือเช่นเรา กำลังเรียนฟิสิกส์อยู่เราไม่รู้เรื่องไฟฟ้าสถิตพอเราไปเจอคลิปนี้นี่แหละอันนี้เป็นตัวช่วย ในการแก้ไขปัญหาหรือว่าเพื่อสร้างไอเดียหรือความคิดใหม่ๆสร้างแรงบันดาลใจ อะไร ซึ่ง3หัวข้อนี้ครับมันจะทำให้รูปแบบคอนเทนต์ ที่ออกมามันจะแตกต่างกัน เราเลยต้องถึงต้องเป็นที่ ต้องว่าทำไมเราถึงต้องกำหนด กลุ่มเป้าหมายขึ้นมาก่อนนะครับจะทำให้รูปแบบของวิดีโอเนี่ยออกมาชัดเจนแล้วเราสามารถ ผลิตคอนเทนต์ออกมาได้ ง่ายขึ้น